ฮัลโหลกระจกวันนี้ก็เป็นหนึ่งวันของการอยู่บ้านหนึ่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์ซึ่งไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะเพราะว่า <laughs> วันนี้เราก็มีถ่ายทำ unbox ฝากติดตามด้วยนะคะใครที่ชอบ unbox ของจินแล้วก็เคสซึ่งวันนี้คืออยากจะบอกว่าห้องมันรกมากๆนี่หลังจบ unbox เป็นอะไรที่ขี้เกียจเก็บมากๆเลยค่ะอันนี้คือเก็บพวกเศษถุงไปแล้วนะแต่ว่าพวกเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็คือยังเกิดมาก <laughs> เยอะมากเลยและนี่ก็คือผู้ช่วยของเราวันนี้ เฮียใส่ตูดด้วย <laughs> นี่คือที่จะคนที่มาช่วยเราเก็บห้องนะคะเป็นใครไม่ได้นอกจากคุณจินนะคะจินก็จะมาช่วยเก็บของเพราะว่าเพิ่งถ่าย unbox กันเสร็จด้วยเสื้อน่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมไปติดตามได้ใน Unbox นะคะ EP 8 หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่าน่าจะลงช่วงวันที่ 31 หลังคลิปนี้แน่นอน
ส่วนตรงนี้ก็ไปตามได้ที่ unbox นะคะอันนี้ก็จากของ Orange Basket นะคะอันนี้เป็นจริงๆเป็นชุดนอนถ่ายเสร็จปุ๊บก็ใส่เลย <laughs> ใส่เลยแล้วกันเพราะยังไงก็ต้องเอาไปซักคือจริงๆอันเนี้ยเพิ่งเก็บไปเมื่อไม่กี่วันก่อนตรงนี้ก็คือชั้นวางหนังสือนะคะแต่ว่าข้าวของตอนนี้คือเต็มไปหมดเลยอ่ะมันก็รกแหละ แค่จะย้ายชั้นอันเนี้ยมาไว้ที่มุมทางนี้ นี่เราจะย้ายมาไว้มุมทางนี้เหมือนห้องเราจะกว้างนะแต่คือแบบไม่ได้กว้างเลยค่ะทุกคนห้องเราแบบว่าแค่3 คูณ 3ห้องที่มันเป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยจริงๆมันไม่ได้กว้างเลยนะคะแต่ว่าเราก็พยายามจัดห้องให้มุมมันกว้างกระจก แล้วก็กระจก แล้วก็กระจก อุ๊ยจีนเราทะลุกระจก โอ้ยอันนี้ต้องเอาไปใส่ในกล่องนะคะขอฝากไว้เลย ฉี่ไหมฉี่ก่อนมาฉี่ก่อนอะหนูต้องฉี่ก่อน นี่ไงห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำที่ตัวเองชอบอ่ะ ไม่ชอบแล้วเหรอ อ้าวหนูก็เคยฉี่อ่ะ หนูก็ฉี่ในนั้นสิแม่ต้องออกมาเลย หนูฉี่ในนั้น หนูฉี่ในนั้น
นี่พักยกเก็บของมาสู้กับแมวก่อน
No ฉี่
ถุงทองแฟนคลับอยากเจอเซฮายซิ
อันนี้ก็คือกล่องของเครื่องดูดฝุ่น Dreame นะคะ คือแพ็คมาใหญ่มาก เราจะเอามาใช้ทำความสะอาดห้องในวันนี้กัน เพิ่งเคยลองใช้ครั้งแรกนะคะ ทางแบรนด์เขาส่งมาให้เราลองใช้
ไม่ออกอ่ะ ได้แล้วได้แล้ว
นี่เขาก็จะมีแมนนวลมาให้1ฉบับเป็นวิธีใช้งานของเครื่องนี้เนาะ ก็จะเป็นรุ่น DREAME H11max นะคะ ทุกคนเป็นเครื่องดูดฝุ่นดูดได้ทั้งขยะเปียกแล้วก็ขยะแห้ง อันนี้แกะออกมาจากกล่องนะคะ ก็จะมีของจำนวนประมาณ 1 2 3 4 5 ประมาณ 5 ชิ้น เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันแต่ละชิ้น
อ๋อ เฮ้ย เขามีแถมน้ำยาถูพื้นมาให้ด้วย
อันนี้เป็นน้ำยาถูพื้นที่แถมเข้ามาในแพ็กเกจเลยนะคะ
ดึงพังเลยได้ไหม
เอาเลยเล็บที่มันฉีกอะ
ดูแหละ
อะไรอะ อ๋อ นี่คืออะไรอะ อันนี้อะไร
ไม่ อันนี้น่าจะวางในเซตอย่างเงี้ยป่ะ เออ แล้วก็อันนั้นก็ทิ่มลงมาอย่างงี้ป่ะ อย่างงี้ป่ะ โอ้โห
โอ้ น้องหนุ่มจะทำความสะอาดช่วยกันใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม จะทำความสะอาดช่วยกันใช่ไหม ฮะ ฮะ จะทำความสะอาดช่วยกันหรือเปล่า เออนี่ก็น่ารัก อันนี้น่ารักอันเนี้ยนะ
แต่ถ้าเอาไว้ฝั่งนู้นต้องพ่วงปลั๊กนะ
หรือว่า อ๋อ ไม่ใช่ เราจะใส่ปริมาณเท่านี้ เท่าฝาหนึ่ง กลิ่นอันนี้หอมมากเลยอะ
หนูกลัว กลัว โอ้ลูกก่อนเร็ว
โอ้
นี่คือถุงทองนะทุกคนที่เป็นมาสคอตของเคส
มาสคอต
มองกล้องเหรอคะ
หน้ามอมแมมหน้ามอมแมมคือห้องเราฝุ่นเยอะมาก
ดำปีเลยอะ
ดำปีเลย นี่เป็นซีเรียลเลยไหม
มากมาย
เส้นผมเต็มเลยอะ ห้องผู้หญิงอะ มีแต่เส้นผมดูสิ ทุกคนมันดำจริงๆนะ มันดำมากเลยอะ นี่ไม่ใช่อึนะ แต่นี่คือน้ำที่เสียที่มาจากการทำความสะอาดห้อง โอ้ my god
แต่เขาเคลมว่าถ้าชาร์จเต็ม 100% ก็คือจะใช้ได้ประมาณ 30 นาทีเนาะประมาณนั้น
รู้ไหมพอหันกลับมาฝั่งเราอะมันขึ้น 90
อ๋อเหรอ อันนี้คือ 06 นะ 6% นะทุกคน
นี่ก็คือเราประกอบเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้
อันนี้ก็จะเป็นด้านจับที่เราแบบว่ามาประกอบกับตัวเครื่องเขาแล้วเนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวปุ่มเปิดเครื่องเวลาใช้งาน แต่ว่าตอนเปิดเครื่องเขาจะต้องแอบเอาเท้าดันนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยไปทำให้ดูเนาะเคเนาะ
ใช่
ข้างล่างตรงนี้จะเป็นหน้าจอ LED ของเขาที่จะแสดงสถานะต่างๆเวลาเราทำความสะอาดเนาะ
ก็ดูจำนวนแบตเตอรี่ตรงหน้าปัดนี้ได้เลยนะคะ
อันนี้จะเป็นแทงน้ำ ซึ่งตัวนี้จะสามารถเปิดได้นะทุกคน อันนี้จะเป็นแทงน้ำสะอาดที่เราจะเอาไว้เติมตัวน้ำยาที่เขาแถมมาให้กับเราด้วย อันนี้จะเป็นน้ำยาทำความสะอาดของเขาเลย ก็คือวิธีการเปิดก็คือเปิดแบบนี้เลย เราก็เติมน้ำสะอาดครึ่งนึงแล้วก็เติมตัวนี้ไปนิดนึงนะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นแทงน้ำทำความสะอาดของเรา พอดูดฝุ่นเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาน้ำเสียลงมาที่แทงนี้ ซึ่งจะมีปริมาณที่ใหญ่กว่าเห็นไหมทุกคน บีบออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นแทงน้ำเสียเนาะที่เวลาเราดูดฝุ่นปุ๊บฝุ่นมันก็จะมาอยู่ในนี้ มันก็จะเป็นน้ำดำน้ำเสียที่เราดูดฝุ่นถูพื้นห้องของเรามาเรียบร้อยแล้วเนาะตัวนี้จะเป็นฟิลเตอร์กรองฝุ่นที่เราดูดมานะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคน เอาไปเททิ้งปุ๊บได้ ก็คือเขาจะแถมตัวนี้มาด้วยเหมือนกันนะคะ ทุกคนในเซ็ตก็คือแปรงทำความสะอาดแล้วก็ปัดไปเลย หรือว่าจะปัดตัวท่อตรงนี้ก็ได้ คือเขาจะมีตัวลูกกลิ้งที่ติดมากับตัวเครื่องอยู่แล้ว1ตัว แล้วก็จะแถมตัวลูกกลิ้งอันนี้มาให้อีก1อันไว้เปลี่ยนเวลาที่ลูกกลิ้งอันแรกของเราสกปรกเนาะ ตรงนี้จะเป็นแท่นชาร์จถ้าเรายกอันนี้ออกนี่ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นหัวชาร์จแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เชื่อมสายไปเสียบกับปลั๊กเต้าทั่วไปได้เลยเนาะ
ใช่ แล้วก็เวลาชาร์จก็แค่นี่เอาลงมา
ดันลงไป
ตรงนี้ก็คือมุมนั่งทำงานนะคะ ที่เราแบบว่าย้ายมาจากทางนี้ แล้วก็ย้ายมาอยู่โซนทางนี้ พอช่วงเย็นมันก็จะมีแสงตกกระทบมุมนี้พอดี ชอบแล้วก็ถ่ายงานง่ายมาก อันนี้เดี๋ยวเราจะ snap พิกัดของแต่ละชิ้นนะคะ ว่าเราซื้อมาจากที่ไหนบ้าง ชิ้นก็อาจจะจำไม่ได้ชิ้นไหนจำได้ก็จะบอกพิกัดนะคะ อันนี้เป็นโต๊ะนะคะมาจากอีเกีย ซื้อจากอีเกียได้เลยราคา 790 ตัวนี้คือคุ้มมากกว้าง 60 แล้วก็คูณ 120 ไซส์จะประมาณนี้เลย นี่เป็นเก้าอี้จากคลิปเก่าที่ทุกคนน่าจะเคยเห็น ตัวนี้เรารู้สึกว่านั่งแล้วมันปวดหลัง มันค่อนข้างปวดหลังมากๆ เพราะว่ามันเป็นเก้าอี้ที่ไม่ support หลังเลย เดี๋ยวเราคิดว่าเราน่าจะซื้อใหม่ นี่เป็นชั้นวางเอาไว้วางของกิ๊บเก๋น่ารักน่ารัก อันนี้คือน่ารักมากได้มาจากมินิโซ เอาไว้แปะโน้ตหรือว่าแบบรูปที่ชอบ อุ๊ย อันนี้น้ำยา นาฬิกานี้ก็น่ารัก ทุกคนคือรู้สึกว่าเป็นของที่ซื้อมาแล้วใช้เป็นพ็อปถ่ายรูปได้แบบดีมากเลย อันนี้เดินได้จริงเนอะ เป็นชั้นเล็กๆน้อยๆ ซึ่งไม่คิดว่ามันจะเล็กขนาดนี้เลยค่ะ มันเก็บของได้ นี่ประมาณนี้ ส่วนกระดานอันนี้คือเอาไว้เขียนว่าตัวเองแบบจะต้องทำอะไรบ้างแบบช่วงเย็นเวลาว่างอะ นี่โคมเทียนก็ใช้งานดีมาก คือจริงๆมันปรับระดับได้ด้วยเนอะ เป็นโคมอุ่นเทียน คือรู้สึกว่าซื้อมาคุ้มค่ามาก เวลาจุดแล้วอะเทียนตรงเนี้ยเขาก็จะทำให้หน้าเทียนไม่เสียด้วย เป็นพวกกล่องจุกจิกเอาไว้ใส่ของ โคมไฟอันนี้ก็จากอีเกียนะคะ คือน่ารักมาก ตัวนี้ก็คิดว่าทุกคนควรมีเพราะว่าราคาคุ้มมาก โซนนี้ก็คือไม่ค่อยมีอะไรมาก จะเป็นของแบบประมาณว่าเป็นของตกแต่งซะมากกว่า อย่างนั้นก็เป็นของประดับห้อง แล้วก็เก็บสติกเกอร์หรือว่าโปสการ์ดไว้ตรงนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้หยิบจับง่ายๆ บางทีแบบอยากเปลี่ยน mood ห้องเงี้ยเราก็จะเอาแผ่นโปสการ์ดที่แปะตรงนี้ออก แล้วก็มาหาในนี้ไปแปะใหม่ ส่วนมุมตรงนี้ก็คือเก็บเป็นที่เก็บเทียนหอม เทียนเราค่อนข้างเยอะมาก อันนี้หอมมากเลยนะคะ นี่เทียนหอมเจ้านี้ก็ดีงามมาก เราค่อนข้างชอบกลิ่นมันจะมีความแบบว่ากลิ่นละมุนละมุน fresh fresh แบบไม่ติดหวานเลยอะแล้วก็ผ่อนคลายมาก อันนี้ก็ดีมาก อันนี้จุดแล้วจะเป็นกลิ่นต้นสนใช้มาตั้งนานแล้วนะ คือไม่ยอมลดเลยอะส่วนมุมทางนี้นะคะ ก็จะเป็นเน้นงานเครื่องเขียนส่วนใหญ่ก็เป็นกล่องใส่เทป อันนี้ดีมากเลยนะ กล่องใส่เทปมันเปิดง่ายมากเลยอะชั้นวางปากกานะคะ นี่เราก็พยายามจะไล่สีแต่ว่า <laughs> มันไม่เป็นสีเลย อันนี้คือขวดน้ำที่ได้มาจากอีเกียอีกแล้ว คือลายมันน่ารักก็เลยวางไว้เฉยๆ ไม่มีอะไร กล่องเก็บของจุกจิกอะไรก็ตามที่มันทำให้แบบรกหูรกตา เราจะพยายามยัดลงไปในกล่อง ตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้ใส่ยางมัดผม เวลานั่งอยู่แล้วแบบรำคาญผมอย่างเงี้ย ก็จะหยิบมาแล้วก็รวบผม ชั้น2เราก็จะวางเป็นสมุด พวกสมุดโน้ตไดอารี่ เวลามานั่งหยิบเงี้ยเราก็จะได้หยิบง่ายๆ ส่วนตรงนี้ก็คือ <laughs> reuse มากเลยค่ะ เป็นกล่องกระเป๋า แต่เราเอามาใส่พวกโปสการ์ด โปสเตอร์ อะไรอย่างเงี้ย ก็ด้วยความที่เป็นคนที่ไม่ชอบให้มันมาวางเกะกะ ก็จะหยิบทุกอย่างใส่กล่อง โต๊ะทำงานของเคสก็ประมาณนี้เลยนะคะ คือมันก็มีของจุกจิกเล็กๆน้อยๆเยอะด้วยความที่เราเป็นคนชอบสะสมของน่ารักอะค่อนข้างจะเก็บอะไรก็ไม่รู้เรื่อยเปื่อยไปเยอะมากเลยค่ะ หาเวลาทำความสะอาดห้องคือแบบไม่ได้สักทีจนวันนี้ก็ได้ทำสักทีเนาะเพราะว่าปีใหม่แล้วเราก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศห้องใหม่ๆ อันนี้ก็ย้ายมุมมาใหม่นะคะ แล้วก็ตรงนู้นก็ย้ายมาใหม่ อันเนี้ยทุกคนมันค่อนข้างดีเลยนะ มันดีตรงที่มันสามารถดูดแล้วก็ถูในขั้นตอนเดียวกันได้เลย คืออันเนี้ยคือ work มากเลยปกติเราจะต้องแบบว่าดูดฝุ่นก่อนแล้วก็ค่อยมาถูใช่ไหมแต่อันเนี้ยเขาสามารถทำในขั้นตอนเดียวกันได้เลย คือเราไม่ต้องออกแรงใดๆเลยมันก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยหนักเลย ก็ลูกกิ้งก็จะพาเราเดินไปข้างหน้าเหมือนเราจูงน้องถุงทองเราเลย อันนี้คือสบายมากก็ถูๆไปเรื่อยๆห้องก็จะสะอาดขึ้น ซึ่งเราก็สามารถมองตรงจอนี้ได้เลยนะคะ อันนี้จะมีสถานะให้ดูเนาะ ถ้าเกิดขึ้นสีแดงอะเราก็จะเห็นว่าฝุ่นห้องเคสอะอย่างใต้โต๊ะอะคือมันจะค่อนข้างสกปรกใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดมานานแล้วอะมันก็จะเป็นขึ้นสีแดง ซึ่งสีแดงเนี้ยก็คือเป็นสถานะที่แบบว่าฝุ่นเราเยอะมาก ฝุ่นแบบว่าบางเบาแล้วเราก็ดูที่สถานะได้เลย ถ้าเห็นสีเขียวเนี้ยก็คืออ๋อฝุ่นก็คือน้อยลงและจริงๆแล้วอ่ะเขาสามารถทำงานได้หนักกว่านี้ด้วยนะคะทุกคนอย่างเช่นอย่างเคสอะทำงานไปแล้วก็กินขนมกุ๊บกิ๊บอะไรไปเงี้ยมันก็จะมีเศษขนมร่วงลงมาเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคือเราจะลองใช้เป็นเศษผงมาม่าแล้วก็เศษมาม่านะทุกคนเห็นไหมมันก็จะสามารถดูดซับเข้าไปใน ตัวเครื่องได้เลย หรือว่าใครที่ชอบทานนมหรือว่าทานระหว่างทำงานดื่มกาแฟดื่มโกโก้ชานมแบบเราอย่างเงี้ยเผื่อทำหกไงอันเนี้ยเครื่องเนี้ยก็สามารถทำความสะอาดบริเวณที่เป็นพื้นที่เปียกๆได้เลย คืออันเนี้ยดีงามมากเลยค่ะเหมาะกับสายกินแบบเราเลย <laughs> แล้วก็จะมีอีกโหมดนึงนะคะทุกคน อันนี้คือเรามองว่ามันดีนะ ปกติเราจะต้องแบบว่าจะต้องเอาพวกลูกกลิ้งอย่างเงี้ยถอดไปล้างเองใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ต้องถอดไปล้างเองเลยนะ มือเราก็จะไม่แบบเลอะฝุ่นเลอะสิ่งสกปรก ก็แค่กดปุ่มตรงนี้ ซึ่งมันจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ทำ self cleaning นะคะ น้องเขาก็จะทำความสะอาดลูกกลิ้งของตัวเองก็คือ ก็จะดูดน้ำสะอาดลงมา แล้วก็ทำความสะอาดตัวเอง แล้วก็พอทำเสร็จเขาก็จะดูดน้ำสกปรกเข้ามาในแทงน้ำสกปรก ฝุ่นเยอะมากอ่ะ <laughs> นี่ก็คือเป็นฝุ่นเส้นผมอะไรเงี้ยติดมาเต็มเลยค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อใน Shopee ได้เลยราคา 14,990 บาทนะคะ รับประกัน 2 ปีเลยเนอะ ใครสนใจก็เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ description จิ้มลิงก์ใต้ description ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ เตียงพร้อมกันสิมาลงเตียงก่อนนะ <laughs> ฟังอันไหนดี อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหาทำในช่วงนี้คือ เราจะติด Mood of the Day ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีก็พยายามจะติดให้ครบเนาะ มันก็จะมีสติกเกอร์นี้ แล้วเราก็ติดในแต่ละวัน แต่ตอนนี้ก็คือยังจำร้านไม่ได้เลยค่ะว่าซื้อมาจากร้านไหน นึกไม่ออกจริงๆ มีแค่เดือนเดียวเอง ถ้าใครแบบว่ารู้จักก็บอกหน่อยนะคะว่าร้านไหนมีขาย คือตอนนี้เรานึกไม่ออกเลยว่าเราไปซื้อมาจากร้านไหน นี่ข้างหลังเขาจะมีแบบว่าแนะนำด้วยนะว่าสีแต่ละมูดคืออะไร น่ารักเนาะ น่ารักใช่ไหมล่ะ เราต้องไปซื้อนะคะ แต่ไม่รู้ร้านไหน คืนนี้เราอยากดูเรื่อง The Danish Girl ซึ่งอยู่ๆก็อยากดู จริงๆเคยดูไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็จะกลับมาดูอีก มีใครเคยดูไหมอะ ที่เป็นแบบว่าผู้หญิงแปลงเพศคนแรกของโลกเลย เป็นเรื่องราวของชีวประวัติของคนนั้น
Hmm? Hello?
I wanted to say I appreciate our being alone today.
No, I need the dress.
No.
I need to see how the hem.
No, Gerda, I'm not putting it on.
Well, I haven't asked you to. Just relax.
Like your friend's kite when you were a boy.
มาเร็ว น้องถุงมาเร็ว โอ้โห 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 แม็กพี่ขึ้นละ70,000เด้อหนู